สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายฝันเมื่อเราฝันเห็นคนตาย ฝันแบบนี้เป็นฝันดีหรือไม่มีเลขเด็ดเลขนำโชคอะไรรับฟังไปพร้อมกันได้เลยนะครับมาเริ่มกันที่ความฝันที่หนึ่งนะครับฝันเห็นคนตายหรือว่าฝันเห็นศพความฝันแบบนี้ท่านบอกไว้ว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าได้ลาภลอยใครที่ชอบเล่นหวยมีโอกาสประสบผลสำเร็จหรือนอกจากนั้นยังแปลได้ว่ามีโชคลาภมาจากการค้าขายหรือมีโชคจากหน้าที่การงานอีกด้วยเลขเด็ดกรณีฝันเห็นคนตายหรือว่าฝันเห็นศพได้แก่หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ สี่สี่ สี่ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ และสี่ศูนย์เก้านะครับความฝันลำดับที่สองก็คือฝันว่าเราได้ไปงานศพนะครับสำหรับใครที่ฝันว่าไปงานศพนั้นคำทำนายก็คือจะได้ข่าวดีจากญาติพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือว่าได้รับข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งหน้าที่ที่ดีกว่าเดิมเลขเด็ดเลขนำโชคกรณีฝันว่าได้ไปงานศพก็คือ สองศูนย์ หนึ่งเก้า เจ็ดแปด เจ็ดห้าสาม หกเก้าสาม นะครับ ความฝันลำดับสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับความตายก็คือฝันเห็นผีหรือว่าฝันเห็นเปรตมาหลอกหลอนในความฝันคำทำนายก็คือจะหมดเคราะห์หมดโศกนอกจากนั้นยังบอกว่าจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีลาภลอยเข้ามาอีกด้วยเลขเด็ดกรณีฝันเห็นผีหรือว่าฝันเห็นเปรตมาหลอกหลอนในความฝันนั้นก็คือ หกหก หกเก้า หกศูนย์หก หกหกเก้า และหกหกเจ็ดนะครับนี่ก็คือสามความฝันเกี่ยวกับความตายพร้อมทั้งความหมายและเลขมงคลนะครับซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ